สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชม และให้กำลังใจกับบทเพลงโขงบ่อกั้น นะครับแล้วก็บทเพลงถึงยายนะครับ ของภูผาเรคคอร์ดซึ่งขับร้องโดย น้องแหม่มศรีสุดานะครับ ที่ท่านได้มา ช่วยกันนะครับ ให้การสนับสนุนแล้วก็ รักเหมือนลูกสาวคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ เราจะผลิตผลงานออกมาให้ท่านได้รับฟังเรื่อยๆครับโดยซิงเกิลใหม่นะครับที่จะ ออกมาในเดือนหน้านะ ผมก็จะปล่อยเพลงสาวหลวงพระบางนะครับ เป็นทำนอง นะครับเป็นทำนองเดิมของ อ่าหลวงพระบางนะครับซึ่งเป็นบทเพลงที่งดงาม นะครับก็หวังว่าจะได้รับการ ต้อนรับสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับนะครับต้นข้าวสุปรียาเนี่ย วันนี้นะครับ บทเพลงจากใจต้นข้าวนะครับขึ้นมาถึง สี่แสนห้าหมื่น วิวแล้วนะครับ ช่วยกันนะครับเข้าไปผลักดันนะครับเข้าไปฟัง นะครับผมก็ฟังทุกวันนะ บทเพลงนี้ แล้วก็ มีคุณพ่อคุณแม่ได้หลายคนร้องร้องเพลงนี้ได้แล้วนะเห็นในบนเวทีอยู่ นะครับก็น่าดีใจนะครับที่ ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่หลายคนร้องถึงขั้นว่าร้องเพลงนี้ได้เลย ก็เสียดายอยู่นิดนึงครับว่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ย ผมอาจจะให้นักร้อง นะครับของผมร้อง cover ก็ได้ และจะทำผมคิดว่าต้นเพลงนี้ของต้นข้าวมีคนชอบเยอะนะ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็น อ่านโยบายนะครับของผู้แต่ง ของเจ้าของเพลงนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าผมเขียนเพลงถ้าถ้าผมมอบให้แล้วผมให้เลยนะครับผมฟรีลิขสิทธิ์ให้เลย นะครับ แต่ว่าของภูผาเรคคอร์ดเนี่ย ก็ต้องขอสงวนไว้นิดนึงครับสำหรับ น้องแหม่มศรีสุดา นะครับการที่จะนำไปขับร้องก็ไม่ยุ่งยากครับแค่ โทรศัพท์นะครับมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าเพจ ของภูผาเรคคอร์ดนะครับเราก็ เราก็มอบให้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากกันแต่ บทเพลงผมยังไม่ดังครับยังอีกยาวไกล ผมเองก็ รู้ตัวดีนะครับทาง น้องแหม่มเองก็รู้ตัวดีนะครับว่า เรายังไม่มีชื่อเสียงนะครับเรายังไม่มีกระแสอะไร เราก็จะพยายามผลิตงานที่ดีที่สุด นะครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับในคลิปสั้นของผมบอกว่า แนวทางของอาจารย์ภูผาเนี่ย บทเพลงเป็นแนวทางคล้ายๆกับ อาจารย์จรัญมโนเพชรนะครับในอดีต ได้หลายท่านนะที่อายุไม่ถึงสี่สิบอาจจะไม่รู้จัก คุณจรัญมโนเพชรนะครับ นักร้องท่านนี้เป็นนักร้องผมว่าเลยครับคือคีตกวีแห่งล้านนา นะครับ ได้ร้องบทเพลง แต่งบทเพลงเช่นอุ้ยคำนะครับหรือบทเพลงอย่าง มาเมียนะครับและบทเพลงที่โด่งดังอีกมากมายนะครับ คนที่ชอบเพลงในแนวของวงไม้เมืองเนี่ย นะครับที่ร้องเป็น บทเพลงที่ออกไปทางศิลปะล้านนาเนี่ย นะครับจะรู้จักคุณจรัญมโนเพชรดีซึ่งเป็นศิลปินรุ่นก่อนนะครับวงดนตรีไม้เมือง พอสมควรนะครับซึ่งถือว่าเป็นอมตะนะ สำหรับคุณจรัญมโนเพชรเนี่ย ถือว่าเป็นนักร้องนะครับแห่ง ดินแดนเหนือของเราก็คือดินแดนล้านนาของเรานะครับ บทเพลงงดงามมากครับมากมายหลายเพลงที่เป็นบทเพลงดัง พี่สาวครับอย่างเงี้ยครับผมฟังแต่เป็นเด็กเลย อุ้ยคำอย่างนี้ครับ แล้วก็ระยะหลังมาก็มีบทเพลงให้กำลังใจ ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่นะครับบทเพลงดังกล่าวเนี่ยก็อยากจะให้มีคนเอามาขับร้องอีกเหมือนกัน ไม่รู้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ นะครับถ้าไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยผมอยากจะทำเขาเรียกว่า cover หรือว่าเอามารีมิกเลยนะเพราะเป็นเพลงที่ทรงคุณค่ามากแต่ก็เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าบทเพลงเหล่านี้ส่วนมากแล้วจะอยู่ในค่ายเพลงนะ นะครับเราก็ต้องเขียนขึ้นใหม่ ถ้าเราต้องการแนวทางนั้นแต่ว่าผมเองเนี่ย ถามว่าชอบแนวทางของอาจารย์จรัญมโนเพชรไหมที่ชอบมากครับ เพียงแต่ว่าเราก็เป็นในเส้นทางเรา แต่อุดมคติการสร้างงานก็น่าจะคล้ายคลึงกันเพราะตัวผมเองก็อยู่ในวงการวรรณกรรมนะครับงานมันก็ต้องให้มัน พูดง่ายๆให้มันมีอะไรหน่อยในงานนะครับไม่ใช่สภาวะอารมณ์ชั่ววูบอย่างเดียวสำหรับผมคิดว่านะ มัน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 คงไม่ ไม่เหมาะสมนักนะครับในการที่ผมจะทำออกมา สำหรับบทเพลงของมินตรานะครับ ที่น้องต้นข้าวไปร้องเมื่อคืนมีเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่าเป็นเพลงของคุณไม้ภิรมย์พรนั่นแล้วไงครับ <laughs> ผมว่าแล้วนะครับ ทำไมทำไมผมถึงบอกว่าผมว่าแล้ว ต้องกราบขออภัยนะเพราะผมไม่ได้ติดตามเพลงของมินตราเท่าไหร่ นะครับเพลงที่น้องร้องเมื่อคืนเนี่ยเป็นต้นฉบับของ คุณไม้ภิรมย์พรใช่ไหมครับ ผมผมผมนึกอยู่แล้วเชียวว่าเพลงนี้เนี่ย นะครับมันได้คล้ายบทเพลงเพลงหนึ่ง คือเนื้อหามันนะครับ มันได้คล้ายบทเพลงของมนแคนแก่นคูน นะครับ ร่วมฝันด้วยกันบอหรือบทเพลงของ อ พี่เสถียรทำมือนะครับคนบ้านเดียวกันเนี่ยคนศรีสะเกษเนี่ย พี่เถียรเนี่ยเป็นพี่ผมปีหนึ่งนะ นะครับ พี่พี่เถียรร้องเพลงเพลงหนึ่งที่ เป็นเพลงชื่อผมจำชื่อไม่ได้นะที่มี ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นพระเอกมิวสิกเดินไปซื้อ เอ่อพี่เถียนเนี่ยไปซื้อ แฟนในในมิวสิกวิดีโอจะมี เอ่อผู้ชายผู้หญิงที่เป็น คู่บ่าวสาวอะนะที่อยู่ด้วยกันนะ ทำกีตาร์ขาย นะครับเอ่อโชคดีที่มีเธอ เพลงโชคดีที่มีเธอ นะครับ ถ้าต้นข้าวเอาเพลงนี้มาร้องจะเหมือนเพลงมินตาเมื่อคืนนี้เลย คือร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ นะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านมาเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตมามากมายชีวิตคู่ ของคนสองคนนะ จนมาถึงวันวันหนึ่งที่มันผ่านพ้นมา อย่างงดงามมาถามตัวเองว่า คู่ชีวิตเราเนี่ย เรามีเราร่วมผ่านต่างๆสิ่งต่างๆมาเนี่ย นี่คือสไตล์นะครับของแกรมมี่โกลด์หรืออาจารย์สลาคุณวุฒิเลย ที่นำชีวิตที่งดงามนะครับของการ เป็นคู่ชีวิต ร่วมต่อสู้อุปสรรคมาอย่าง แข็งขันร่วมกันไม่ทอดทิ้งกันเนี่ย นำมาเป็นเพลงไม่รู้ต่อกี่เพลงต่อกี่เพลงครับ นี่ไงครับผมจะบอกว่าเพลงของครูสลาเนี่ย นอกจากจะไพเราะ อมตะนะครับ และเป็นปรากฏการณ์ของวงการลูกทุ่งแล้วนะ มันยังซ่อนหลักธรรมไว้เยอะมาก นี่เองครับที่ผมว่าเพลงมันมีอะไรอะกับเพลงไม่มีอะไรเนี่ย นะครับ แต่ผมไม่แบ่งแยกนะ คำว่าเพลงมีอะไรเนี่ยคือเพลงเพลงมันจะมีความรู้สึกที่มันมีชั้นเชิงของวุฒิภาวะอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับ มันพูดถึง วุฒิภาวะของผู้แต่ง วุฒิภาวะของนักร้องมันจะแต่งแต้มทำให้นักร้องคนนั้นน่ะ นะครับขึ้นมาโดดเด่นทางด้านอัตลักษณ์ ส่วนบทเพลงที่สนุก มันมันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะ นะครับ บทเพลงที่สนุกอ่ะที่ต้นข้าวร้องบนเวทีที่เป็นเพลงของอ่าแม่พุ่มพวงเนี่ย บางคนก็บอกว่าเพลงสนุก น้องก็ร้องอยู่ก็ไม่เห็นมีเนื้อหาที่มันเป็นสาระหรือเป็นปรัชญาอะไร มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถ้าเพลงสนุกเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับปรัชญาจริงมันไม่ซึ้งจริงแต่เขามีชั้นเชิงในการใช้คำครับ ชั้นเชิงในการใช้คำการสกัดกั้นว่าคำนี้มันเกินไปหรือเปล่าคำนี้มันพอดีไหมอารมณ์เพลงเป็นยังไง วุฒิภาวะมันอยู่ตรงนั้น หรือแม้กระทั่งบทเพลงที่เป็น heavy metal นะครับหรือเป็นเพลง thrash เพลง อ่า crunch นะครับหรือเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงหนักๆเขาก็มีวุฒิภาวะ นะครับในการทำดนตรีอย่างมีชั้นเชิง ไม่ใช่คิดจะปล่อยอะไรก็ปล่อยมันเหมือนเด็กมันเหมือนเด็กที่อยากจะตะโกนก็ตะโกนร้องไห้ก็ร้องไห้เตะข้าวเตะของนอนเกือกนอนกลิ้งก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่ครับ บทเพลงสนุกเนี่ยหรือบทเพลงที่เขาเรียกว่าไม่ต้องมีปรัชญาตรงนั้นก็ได้แต่ ความสนุก มันต้องมีชั้นเชิงเหมือน เหมือนแต่ก่อนเนี่ยผมผมเลิกดื่มมาหลายปีแล้วนะผมไปเปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนเหมือนบรั่นดีเนี่ย มันมีตั้งแต่ตั้งแต่ราคา ขวดละสองร้อยบาท จนขวดละหลายล้านบาท นะครับ คือมันกลมกล่อมเหมือนกันแล้วมันมีมีชั้นเชิงมันมีคุณค่ากันตรงนั้นนะ ดังนั้นนะครับ ท่านท่านต้องฟังเพลงมากๆแล้วท่านต้อง เอ่อเข้าใจว่าท่านสนุกเพราะอะไรอะนะ คือคือเวลาเราสนุกไปกับเพลงสนุกเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราสนุกเพราะอะไรอะ มันมันไม่ใช่ว่าเรารู้แบบว่าเรารู้เหตุผลนะ แต่เรารู้ว่ามันอิ่มอะมันอิ่มแล้วมันสนุก ไม่ใช่ว่าเขาเล่นอะไรขึ้นมาก็สนุกไปกับเขาอะเพลงอะไรก็ไม่รู้ นะขอให้ขอให้ได้แสดงออก อันนั้นเขาเรียกว่าเราต้องการระบายอารมณ์ออกเฉยๆ มันไม่ใช่การเสพงานศิลปะ นะครับไม่รู้เพื่อนเพื่อนจะฟังผมเข้าใจหรือเปล่า <laughs> นะครับ แต่ก็ผมคิดว่ามีเพื่อนที่เข้าใจผมนะมีเพื่อนคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วบอกว่า ผมเข้าใจ คุณภูผา เพราะว่าเราน่าจะเป็นคนรุ่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ท่านเองก็เคยรวมวงเล่นดนตรีในสมัยอยู่วิทยาลัยเทคนิค แน่นอนครับถ้าเป็นแบบนั้นนะคุณกับผมเป็นคนรุ่นเดียวกันแน่นอน ถ้าถ้านะครับ ถ้าท่านน่ะ เคยเอาปากกาบิ๊กด้ามเหลือง นะครับหรือด้ามเล็กกว่านั้นก็ได้ด้ามเหลืองมันใหญ่ไปหน่อยนึงเสียบเข้าไปในเทปคาสเซ็ตแล้วหมุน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 เนี่ย ท่านเป็นเพื่อนผม ถ้าท่าน นั่งแกะเพลงโดยที่มีกีตาร์อยู่เพียงตัวสองตัวอิเล็กโทรนตัวเล็กๆหรือไม่งั้นท่านก็ใช้อย่างอื่นแทน มือกลองเนี่ยต้องใช้ไม้กลองตีหมอนตีอะไรไปฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนทุกวันนี้ครับ ค่าเช่าห้องซ้อมเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมงเนี่ยที่ที่ห้องซ้อมอุบลราชธานีต้องนั่งรถไปหกสิบ กว่ากิโลไปซ้อมนะ ร้อยห้าสิบบาท ตั้งแต่สมัยสี่สิบปีที่แล้วนะครับ สี่สิบปีที่แล้วนะครับร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมงอะนะครับเราต้องแกะกัน อันนั้นถ้าเป็นเพื่อนผมนะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะ และ เราเก็บเราแกะเพลงจากเทปคาสเซ็ต เทปมันยืดเทปมันขาด เราใช้สกอตเทปนะครับคุณต้อง ใช้ไขควงหมุนเทปคาสเซ็ตออกมาได้และ คุณจะต้องนะถอดเหล็กข้างล่าง ไอ้ที่มันนุ่มๆข้างบนเนี่ยค่อยๆถอดออกสองอัน นะครับแล้วท่านก็เอาเทปมาแล้วก็ตัดสกอตเทป แปะอย่างเรียบๆนะครับ ต้องปานี่นะมันอยู่ที่ฝีมือนะเสร็จแล้วท่านก็เอาม้วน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 แล้วใส่เข้าไปในตลับมันเหมือนเดิม แล้วท่านก็เอาเหล็กนะค่อยๆวางลงในช่องมันสองอัน แล้วท่านก็ปิดฝามันลงแล้วก็ท่านก็หมุนน็อตอีกห้าตัว นั่นคือเพื่อนผม ถ้าท่านเคยต่อเทป และอีกอันนึงนะ เวลาเราฟังไปเนี่ย สายพานเทปมันยืดเราก็ไปซื้อสายพานเส้นละยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทเนี่ย มาแกะเทปคาสเซ็ตเราแล้วก็เปลี่ยนสายพานเทปเราถ้าท่านเคยทำนะท่านเป็นเพื่อนผม นะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเราฟังไปแล้วเนี่ยท่านต้องเอาแอลกอฮอล์หรือสำลีเนี่ยมาเช็ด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 ตรงตรงหัวเทปอะหัวหัวอ่านเทปคลาสสิกอะ ที่มันเปื้อนฝุ่นหรือมันเป็นสนิมเล็กเราไปเช็ดเช็ดเช็ดออกให้เสียงมันใส ถ้าท่านเคยทำท่านเป็นเพื่อนผม นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าพอมีตังค์หน่อยร้อยสองร้อยอ่ะหรือไม่เกินสามร้อยบาทท่านจะยกเทปคาสเซ็ตท่านไปร้านให้เขาเปลี่ยนหัวเทปให้ <laughs> แล้วเสียงมันจะดีขึ้น นั่นก็คือเพื่อนผม และถ้าเกิดท่าน นะครับผมไม่มีหรอกเพื่อนผมมันมีคาสเซ็ตคู่อ่ะที่สามารถดับหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับก๊อปปี้ ถ้าเราซื้อมาเราก็ไปซื้อม้วนเทปเปล่ามาเรามาก๊อปปี้เพื่อจะแจกให้กับมือกีตาร์มือเบสมืออะไรของเราอ่ะ แกะเพลง นั่นท่านเป็นเพื่อนผม <laughs> นั่นแหละครับมสามเนี่ยผมแกะไมโครนะแกะเพลงไมโครแกะเพลงอัศนีแกะเพลงเต๋อเรวัตพุทธินันท์สนุกมากครับ พูดถึงความหลังนะเห็นเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่า น่าจะเป็นคนรุ่นเดียวกันนะผมก็เคยตั้งวงดนตรีที่วงวิไลเทคนิคใช่ครับ ผมตอนนั้นผม ผมเล่นดนตรีมาได้ประมาณสักสี่ปี นะครับผมก็ จบมหกนะผมก็เล่นอยู่มสองมสามนี่แหละนะครับ เคยเปิดวงให้กับคนด่านเกวียนนะครับมาเล่นตามโรงหนัง ขึ้นโรงหนังประจำครับแต่ก่อนนะ อันนี้เล่าเล่าความหลังให้ฟังนะสมัยคาสเซ็ตนะว่ามันคลาสสิกยังไง นะครับแล้วก็การใช้เทปคาสเซ็ตเนี่ย นะครับมันระยะหลังมันมันจะมีเทปเขาเรียกว่าเทปเหล็กด้วยนะเสียงมันจะใสขึ้นนะนะครับ อันนี้อันนี้เป็นยุคยุคหนึ่งนะของการฟังเพลงไอ้ที่ผมพูดมาไอ้ที่ไปแกะต่อแกะ นะครับเปลี่ยนสายพงสายพานเปลี่ยนหัวเทปเนี่ย ไอ้คนปกติเขาไม่ทำกันหรอกครับ แต่ผมที่พูดกับกับท่านเพราะว่าถ้าท่านเล่นดนตรียุคนั้นจริงอ่ะ คนเล่นดนตรีเนี่ยมันจะกดเทปบ่อยมากครับเขาเรียกว่าแกะ นะครับแล้วก็รีฟังแกะใหม่รีฟังแกะใหม่ การเล่นเทปบ่อยๆแบบนี้มันอาจจะทำให้เทปขาดได้เลยหนึ่งสองหัวเทปหัวเทปก็เปื้อนนะครับสายพานอาจจะยาน นักดนตรีทุกคนในยุคนั้นจะต้องรู้จักการปฏิบัติอย่างที่ผมพูดนี่แหละนะครับ นี่คือสี่สิบกว่าปีที่แล้วครับสมัยเล่นดนตรีนะ มันไม่สบายเหมือนตอนนี้นะครับ นะครับ ก็นะครับวันพรุ่งนี้นะ ก็ต้อง รอให้กำลังใจนะครับต้นข้าวสุปรียาน่าจะเป็นเวทีมาตรฐานใหญ่เลยนะ นะครับมีเพื่อนบอกว่า วง สอนสุพรรณโชว์เนี่ยก็ก็สุดยอดเหมือน วงสุปรียาแบนด์ใช่ครับสอนสุพรรณโชว์ก็ไม่ธรรมดาครับ รู้สึกว่าจะเป็น ญาติเป็นลูกของ ของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณด้วยใช่ไหมครับวงนี้เป็นวงคุณสอนเพชรเลย ไม่ธรรมดาครับวงนี้ผมบอกไปเลย นะครับ เนี่ยเป็นวงดนตรีที่มาให้การอุปการะน้องต้นข้าว เมื่อคืนเนี่ยผมนั่งดูผมยัง ผมยังปลื้มมากๆเลย ไมโครโฟนน้องอ่ะตัวละหกแสนถึงเจ็ดแสนบาทนะครับ หกเจ็ดแสนนะครับไม่ใช่หกเจ็ดหมื่นนะตัวที่น้องถืออยู่นะ นะครับ แล้วก็ยังมี ไอ้ วงดนตรี backup ระดับประเทศครับ ที่มีฝีมือระดับประเทศทางด้านเพลงลูกทุ่งการบรรเลงเพลงลูกทุ่งไม่ใช่บรรเลงง่ายๆนะเพราะมันมีเครื่องเป่าต้องเล่นโน้ตนะครับ ไม่ได้เล่นเหมือนสตริงนะครับ และมีความละเมียดละไมในการบรรเลงสูงมาก และต้นข้าวยังมีทีมงานถ่ายทอดสดที่สุดยอดมาก แสงเนี่ยไม่เยอะเกินไป นะครับ มันจะรบกวนสายตาน้องแล้วมันจะ เอาพูดง่ายๆบรรยากาศแสงบนเวทีของต้นข้าวเนี่ยพอดีแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่รบกวนสายตามากเกินไปเพราะว่าเราโฟกัสอยู่ที่เสียงน้อง แล้วที่สำคัญที่สุด มีพี่ชายคนคนหนึ่งนะน้องต้นข้าวที่ร้องเพลงคู่ด้วยตลอดคือพี่ปิงหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะ พี่เขาก็น่ารักมาก นะครับชายหนุ่มคนนี้น่ารัก เป็นเจ้าของกิจการข้าวหลามนะ <laughs> น่ารักครับ รู้สึกเป็นพี่กับน้องกับบนเวทีน่าดูเหลือเกินนะ นะครับผมดูแล้ว ผมรู้สึกดีไปหมดอะกับเวทีต้นข้าวอันนี้ไม่ได้อวยกันนะ ตั้งแต่แอดเจี๊ยบมหาครูนิวมหานักดนตรี มหาพี่ปิงมหาคือคือมันดูเป็นคนแบบเป็นเวทีมีวุฒิภาวะนะ คือถ้ามีอะไรไม่ดีก็บอกกันเตือนกันแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ก็หวังดีแล้วก็ดูแลน้องในฐานะเป็น คือเด็กแค่อยู่มสองเอ่อมมหนึ่งอย่างต้นข้าวอ่ะ ต้องมาขึ้นเวทีแบบนี้มันไม่น่าห่วงอะไรเลย นะครับเหมือนมีเทวดารายล้อมอ่ะ นะครับถ้าผมจะเปรียบไปนะ นี่ยังไงเป็นสิ่งที่ผมว่าทำไมเวทีต้นข้าวถึงงดงามน่าติดตาม ทำไมเวทีต้นข้าวถึงดึงดูดใจคุณพ่อคุณแม่ให้มายืนรอเนี่ยมีเพื่อนมาถามว่า คุณพ่อคุณแม่รักต้นข้าวช่วย คุณภูผาช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไมมายืนรอรถน้อง เยอะแยะไปหมดเลย เขาเรียกว่าเป็นบารมีครับ คำว่าบารมีเนี่ยถ้าคำแปลของมันก็แปลว่า บารมีเนี่ยมาจากคำว่าปารมีนะ นะครับ คำว่าปารมีหรือบารมีเนี่ยมันมันแปลว่าการสั่งสมคุณความดี นะครับจนมีผู้รับทราบ มากมายนะครับจนเขาเกิดความรักความศรัทธา นี่เขาเรียกว่าบารมีหรือปารมี นะครับถ้าตามรากศัพท์มันนะจากภาษาบาลีนะครับปารมีภาษาบาลี เรามาใช้คำว่าบาบารมี คือทำความดีจนมีผมอธิบายคือทำความดีสะสมเขาเรียกว่าสั่งสมความดี นะครับ จนเกิดพลังพิเศษ ทำให้ผู้คนจำนวนมากรับทราบได้ นี่คือบารมีครับ การสร้างบารมีไม่ใช่สร้างง่ายๆมันมีทั้งสร้างในชาตินี้แล้วก็มีจากบุพกรรมที่ทำมาในชาติที่แล้ว และการสร้างบารมีที่เข้มข้นต่อมวลชนมากที่สุดคือ การทำพรหมวิหารสี่ครับ สิ่งนี้แหละคือบารมีที่เข้มข้นที่สุด สำหรับการส่งออกไป ส่วนตัวบุคคลเนี่ยเพื่อนมาคอมเมนต์ถูกต้องเลยครับอิทธิบาทสี่ อันนี้ ทำอยู่ในใจตัวเอง แต่ส่วนที่จะส่งออกไปนี่คือพรหมวิหารสี่ นะครับ นี่คือการสร้างบารมีที่เข้มข้นที่สุด มันจะรวมไว้ซึ่งฮิริโอตปะ นะครับการละอายและเกรงกลัวต่อบาปทุกอย่างเลยครับ นี่เองครับที่ผมบอกว่าสั้นๆเลยทำไมมีคนมารอมารักต้นข้าวมากขนาดนี้สั้นๆคือบารมีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะคุยเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะผมอยากจะคุยเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวยังไงเราติดตามนะครับติดตามชมการแสดงของน้องต่อไปนะครับแล้วก็ผมฝากไปด้วยครับบทเพลงใหม่นะครับ บทเพลงใหม่ของภูผาเรคคอร์ดจะออกในเดือนหน้านี้นะครับเพลงสาวหลวงพระบางครับ เป็นทำนองขับทุ่มหลวงพระบาง นะครับแล้วก็ขับร้องโดย น้องแหม่มศรีสุดาและผมขอฝากน้องแหม่มเป็น ลูกเป็นหลานท่านอีกคนหนึ่งนะครับ ช่วยเมตตาสงสารนะครับสนับสนุน น้องด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องภูผาเรคคอร์ดด้วยครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนทุกการเข้าชมทุกการกดไลค์กดแชร์ มีเพื่อนหลายคนวนเข้าไปดูขวงบ่อกั้นและบทเพลงถึงยายเนี่ยผมปลื้มใจมาก นะครับอยากจะกราบขอบพระคุณ นะครับมันมันหายเหนื่อยครับ ถึงแม้ว่ายอดวิวน้องจะยังไม่ถึงหมื่นเนี่ยน่าสงสารมาก แต่แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วและสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของแหม่มและวันของภูผาบ้าง <laughs> ผมคิดอย่างนี้นะ มันก็ต้องเส้นทางอีกยาวไกลครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจและติดตามมันต่อไปครับขอบพระคุณมากนะครับ
จำจรจากมาตามพลายากจนทนหนจำจากแดนอุทุมพรตะล่อนหาเงินตราจับใจ กีบเฮาโอนค่าบาทยวนดอลลาร์ไผว่าหาง่ายจำจากนาบอกลาหม้อปลายข้ามของสู่ไทยด้วยใจแห่งฝัน ความหลังครั้งหนึ่งยังติดตรึงดวงใจเหมือนตามาล กบ่มีภัยโชคดีมียายพอให้กอดนอน อ้อมใจอุ่นๆก่อนเข้าบุญคุณลูกยังสะทน ยามยายเฮาเจ้าล้มลงนอน ป่วยไข้เดือดหนบ่มีเงินปัว เศร้าก่อนศาลา การศึกษาหาเงินมาบ้าน ไปซอกเวียกหางาน จากแดนกันดารจากบ้านครอบครัว